ใช่แล้วครับ11 ตุลานะครับ2566ครับผม ไม่มีทางเลือกไหนนะครับก็ต้องรอกันต่อไปใช่ฮะ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์จากคลิปของสินมั่นคงนะครับอย่างที่ผมคอยอัปเดตเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ไม่มีอะไรฮะรอ ช่วงนี้ระหว่างนี้เขาก็ลองตรวจสอบอยู่ว่าครับว่าการลงมติล่วงหน้าเนี่ยเป็นยังไงนะครับสำหรับคนที่ ลงทะเบียนเข้าร่วมด้วยเนี่ยอันเนี้ยเขาก็คงแจ้งติดต่อช่องทางเป็นรายบุคคลไปนะครับเขาไม่ได้แจ้งนะว่าจะเข้าร่วมยังไงวิธีขั้นตอนมีคนถามเข้ามาเหมือนกันซึ่งผมเองก็ไม่ได้ลงทะเบียนไปเข้าร่วมนะเพราะว่า มันเป็นชื่อแม่แล้วแม่ผมก็ไม่สะดวกนะครับ แม่ผมไม่สบายนะฮะก็เลยไม่ได้ลงตรงนั้นนะครับแต่ก็ตามติดตามข่าวสารเหมือนกันนะครับรอครับผมยังไงก็รอวันที่1พฤศจิกายนนะครับ ว่า ศาลเนี่ยจะพิจารณาแล้วก็จะแจ้งประกาศออกมายังไงแล้วก็มีคำสั่งยังไงต่อไปนะครับสำหรับเราเจ้าหนี้นะฮะตอนนี้ก็ทำได้แค่รอนะครับ รอและเตรียมตัวครับผมว่า จะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับถ้า ผลยังยืนยันว่าผู้ไม่เห็นชอบแผนเนี่ยเยอะกว่าก็มีโอกาสครับที่ศาลจะมีคำสั่งยกเลิก ฟื้นฟูกิจการได้นะครับอันนี้ <coughs> แต่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องมาดูครับผมว่าศาลจะมีคำสั่งยังไงส่วนเรานะครับตราบใดที่เรายังไม่ได้รับการชำระเงินนะครับเอกสารหลักฐานต่างๆไม่ว่าจะเป็นทุกขั้นตอนที่เรามีที่ทุกขั้นตอนที่เราทำเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะทุกอย่างคือมูลหนี้ถ้าเกิดเราจะต้องไปยื่นต่อหรือว่าไปเรียกร้องต่อที่อื่นหรือว่า ไปที่กปว.ก็ตามนะครับหลักฐานพวกนี้จะเป็นมูลหนี้นะครับ ก็ผมก็คิดว่านะถ้ามันต้องไปก็คงไม่ต้องไปลำบากเพื่อที่จะไปขอเอกสาร RT-PCR ใหม่ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าระยะเวลามันเลยผ่านมานานแล้วแล้วก็ทางกบวเนี่ยเขาก็มีระบบเช็ค RT-PCR ครับเขาเช็คข้อมูลนะฮะตรง direct ตรงไปที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เรียบร้อยแล้วหลายคนก็มองว่าจะต้องไปขอ RT-PCR ใหม่อะไรเงี้ยผมอันนี้เป็นความคิดของผมนะมันผ่านขั้นตอนกระบวนการฟื้นฟูกิจการเพื่อ confirm มาแล้วว่าเจ้าหนี้ที่ยื่นขอรับชำระหนี้ที่กรมบังคับคดีก็คือเจ้าหนี้ที่มีสิทธิ์ได้รับการชำระหนี้แน่นอนแล้วนะครับเราก็ใช้เอกสารตรงนี้นะครับ เป็นการยืนยันได้นะครับว่าเราอ่ะเป็นเจ้าหนี้มีสิทธิ์ทวงหนี้ที่กบว.ได้ถ้าไปนะอันนี้ผมยังไม่ได้ สรุปหรือว่ายังไม่ได้ชี้นำว่าจะไปทางไหนนะครับแต่ว่าที่ บอกไว้ก็คือว่าให้เราเก็บเอกสารไว้หลายคนคำถามมาเราจะไปเอาเอกสารอะไรที่ไหนเป็นกังวลไปนะครับอันนี้อย่าเพิ่งไปเป็นกังวลขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับ เก็บหลักฐานเอกสารที่มีและรอติดตามข่าวสารติดตามอย่างสบายๆนะครับห่างๆห่วงๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันครับยังไงก็ สงสัยอะไรก็ทักทายเข้ามาสอบถามกันได้ครับอันนี้ครับเดี๋ยวว่างๆผมก็คอยตอบเรื่อยๆนะครับหรือว่าใครจะสอบถามประกันชีวิตประกันสุขภาพประกันโรคร้ายแรงนะครับประกันสะสมทรัพย์นะครับช่วงระยะเวลานะครับหรือว่าตลอดชีพเน้นมรดกนะครับ หรือประกันรถยนต์หรืออะไรก็ต่างๆก็ทักทายเข้ามาสอบถามได้ตลอดนะครับผมจะมีอัปเดตให้นะครับประกันรถยนต์ก็มีทั้งแบบรายปีแบบผ่อนนะครับแบบชั้น1นะครับ2บวกนะครับ3บวกเหลือชั้น2ชั้น3อะไรมีหมดนะฮะสามารถที่จะสอบถามมาได้หรือว่า ประกันชีวิตนะครับก็มีหลายแบบให้เลือกนะครับแล้วแต่แผนและไอเดียการที่เราจะวางแผน จะทำสิทธิประโยชน์หรือว่าประกันสุขภาพก็ตามนะครับ อยากทราบรายละเอียดตรงไหนนะครับทักทายเข้ามาคุยกันครับต้องใช้เวลาคุยกันหน่อยนะก่อนที่จะตัดสินใจสวัสดีครับ